SVD เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอแล้วนี่นี่ไงเอาไปไหนละไปนี่ไง เฮ้ยตาย สามนัดตายเฮ้ยเออ ไม่รู้ละเล็งเล็งเลยจังหวะนี้ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับมีน้องนะครับเคยขอไว้นะครับว่า เอาเป็น SVD นะครับนะผมก็แบบ คิดอยู่นะครับว่าจะทำไหมนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ หาไม่ยากหรอกครับแต่ว่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกมานะแต่ว่าผมจะตามหาให้เจอแล้วกันนะครับเกมนี้นะ เฮ้ย มา ต้นเกม โอเค โอ้นี่แมปนะน้องตายเลย บอทนะครับบอท โอเค
Double kill.
คือผมไม่อยากเจอบอทนะแต่ว่ามันก็เจอนะครับนะผมก็งงเหมือนกัน โอเคได้อยู่
Triple kill.
ให้เราแบบ ล่าบอทนะครับ เฮ้ย ทำไมไม่มีคนขอแบบ M440 บ้างครับแบบจะได้เล่นง่ายๆนะ โอเคตาย
Quadra kill.
โอ้
Dominating.
หรือว่าเราเล่นปืนนี้ดีว่าตานี้ เฮ้ยมีคนยิงกันนะครับนะ ผมหวังว่าจะเป็นคนนะครับ อันนี้คนหรือบอทล่ะบางทีผมก็แยกไม่ค่อยออกนะครับคือบางทีผมก็นึกว่าเป็นบอทผมก็ตายนะครับ นะงงนะมันเล่นมันบอทมันก็คนนะครับบางที มา โอเคได้
Unstoppable.
ทีนี้น่าจะบอท เฮ้ยทีนี้ไม่มีนะ หรือว่าเราต้องเอาเสบียงมาครับ ถึงจะได้เล่นนะ SVD นะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสออกนะครับ นี่มี เขาเรียกอะไร AirDrop นะ ผมก็ลืมนะครับนะไม่ได้เล่นนานนะ <laughs> ไม่เล่นนานหรอกลงไป30กว่าคิวแล้ว เล่นไหวนะครับเล่นไหวอยู่นะแต่ว่าแบบไม่ค่อยเล่นนะ มีคนมาเอาไงดีอะ นะ ผมปาระเบิดจ่อไอ้บอลเลย โหมันคือมันไม่มี damage นะครับมันมี damage แต่กับไอ้วอลนะ โอเคได้ มาตัวนี้มันเอาอะจะไหวไหมเราอ้อมมานะ อาจารย์เอ โอเค ตายครับ เข้าวงนะ ปั๊บ อะไรเนี่ย SVD เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอแล้วนี่นี่ไงเอาไปไหนละ เอาเมื่อกี้ SVD ไปไหนครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน มันต้องแบบเคลื่อนย้ายหานี่ไงเจอละ มา SVD-Y ด้วยวะ เฮ้ย SVD แต่งครับทุกคน ตรงเกินดูดิเฮ้ย มาดิ ก็มาดิครับ ในนี้ใครอยากเจอก็มาเลยครับดูดิ ฮ่าฮ่า มา อันนี้เกาะเอ้ยไม่ใช่เอาเกาะ ก่อนละกัน นะครับ เอาเรื่องนะครับนี่ SVDY นะน้อง อาจจะช้านิดนึงเดี๋ยวพี่ก็ทำให้นะครับนะ เพราะว่าทำไมเหรอ เพราะว่าผมรอไง มาครับ โอเคที่อัตราการยิงนะครับ ไป ดูยิงเร็วปะล่ะ นะโกง SVD โกงที่สุดนะครับ ขึ้นแดงไงนะ อย่ากลองท่ายิงคนยังเลย เขาวิ่งหาคนมาไปยังไง เฮ้ยตาย สามนัดตายเฮ้ยโอ้สเต็ปจัด สเต็ปก็ยังนะครับ ไอ้บอลยังนะเมื่อกี้ เอาใหม่ ดู โอ้โหเข้ากับ skin ผมมากนะ มา อันนี้มันแต่งอีกไม่ได้วะ ปิดใช้งานนะครับ ผมก็งงนะครับคำว่า y กับ x มันต่างกันยังไงนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ คือแบบ Groza x SVD y AWM y AWM x นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นปืนอะไรก็แบบอยากให้พี่เล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์มานะครับนะ ถ้าเกิดว่าพี่แบบทำได้พี่ทำให้นะครับนะพี่อ่านหมดนะครับใครคอมเมนต์นะ นี่อย่างตึงน้อง ไม่มีคนเลยวะโอ้โหปืนผมจะได้โชว์ไหมนี่ เฮ้ยให้พี่โชว์หน่อย ให้พี่โชว์หน่อย ไม่มีคนเลยอะครับ ดูดิ เกิน มีรถพัง โอเคไม่มีคน เฮ้ยมีคนมีคน เขาเห็นผมยังวะ มานะลูกนั่งยิงหัว ไม่รู้ละเล็งเล็งเลยจังหวะนี้สวย เหลืออีกตัวสุดท้ายครับโอ้ยไม่ค่อยได้ยิงเลยนะ ตอนนี้คนไม่ค่อยออกครับ ยิงแต่แบบ มีกี่กล้องนะครับ นะ นะเดี๋ยวเราดีดเข้าไปนะครับผมแบบ ผมได้กลิ่นคนมาจากทางโน้นนะครับนะผมได้กลิ่นนะครับ ไป จมูกผมมันดีอะครับนี่ไง ตายแน่นอนข้างหลังเราด้วย วิ่งหนีนี่ไง เฮ้ยเอาไงดีวะ มันวิ่งมาเร็วจังวะ อู้ยิงหัวไม่ได้ เฮ้ยผมตาย โอ้